สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้พาทุกคนมาชม บึงขนาดใหญ่หนองขนาดใหญ่ อยู่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะฮะในบึงขานี้ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง อำเภอหนองสองห้องที่เขาเรียกอำเภอหนองสองห้องเป็นห้องเป็นหนองน้ำเนี่ย แบ่งเป็นสองห้อง อันนี้ห้องอันนี้ ห้องหนึ่ง อันนี้ห้องหนึ่งแบ่งเป็นสองห้องแต่สมัยก่อนนะครับ มันจะเป็นหนองเดียวกันหมดเลย ทั้งหมดนี้ พอตอนหลังมาก็มาถม ถนนตรงนี้ทำเป็น เป็นสองฝั่งสองบึง แล้วก็ตรงนู้นก็เป็น วัดเกาะสะอาด นี่อีกหนองหนึ่ง นี่ นี่สองห้องนู่นอีกอันหนึ่งอยู่นู่น อยู่ตรง สวนหย่อม นี่ความสวย ความสวยงาม อันนี้ เป็น ช่องให้ ทุกคนได้มาวิ่งออกกำลังกายช่วงเย็นๆช่วงเช้า อันนี้เป็นถนนวิ่งรถวิ่ง นี่อีกฝั่งหนึ่งหนองน้ำ ฝั่งนู้นก็จะมีนู่นมองไกลๆนู่นก็จะมี คนนั่งตกเบ็ดตกปลากัน รถกระบะจอดเยอะๆนู่น เยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนั้นเป็น แพ แพกลางน้ำ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ฝั่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ ความสวยงาม มีควายด้วย ได้บรรยากาศเลย ไล่ใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากัน ไปดูกัน ตรงนั้นวัดเกาะสะอาด อ่า ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาเดินเล่นมาออกกำลังกายกัน เยอะ บรรยากาศหนองน้ำ พาทุกคนขี่รถเล่น รถชม ไปเรื่อยๆ นี่วัด นี่อีกหนองหนึ่ง นี่อีกหนองหนึ่ง นี่อันนี้เล็กๆเวลาเขาจัดงานลอยกระทงเขาจะมาจัดแถวนี้นะครับ ตรงนี้แถวนี้ คนเข้ามาตกเบ็ดตกปลากัน นี่ สถานที่ตรงนี้ไว้ จัดงานลอยกระทงตรงนี้ข้างหน้านี้ เนี่ยเวลามีงาน เรามาจัดวัดนี้งานลอยกระทง อ้าวมีสวนหย่อมด้วยแต่ก่อนยังไม่มีนะ ไม่มีแล้ว นี่อีก อีกบึงหนึ่งหนองหนึ่ง นี่วัด อืม ความสวยงาม นี่รอบวัดเลยครับนี่ก็วัดรอบวัดเลยเป็นเกาะ อยู่ตรงกลาง ก็เลยเรียกวัดเกาะสะอาด หนองน้ำล้อมรอบ ตรงกลางเป็นวัด เป็นเกาะ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เนี่ย ความสวย ไป ดูกันไปเรื่อยๆ ดูกันไปยาว มาวิ่งตามเจ้าของ ตามเจ้าของไม่ทัน อืม ไปไป ช่วงนี้แถวนี้อยู่ในช่วงงานกำลังพัฒนา ไปเรื่อยครับ ดูความงามไปเรื่อย นี่แพ กลางน้ำ แพชุมชน นะ นี่ แพของชุมชน เป็นสถานที่ท่องเที่ยว นี่ครับโอเคครับสำหรับตอนนี้ ของบึงหนองสองห้องของอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับตรงนี้ ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะได้นะครับ พักผ่อนหย่อนใจก่อนแล้วก็เดินทางต่อได้ ใครผ่านจากอำเภอหนองสองห้อง โอเคครับขอบคุณครับ